พระใหญ่ไดบุตซึ องค์สีเขียวขนาดใหญ่ พระใหญ่ไดบุตซึ พระอมิตาภพุทธะ จำลองคล้ายกับวัดโคโตคุ เมืองคามุระของญี่ปุ่น องค์พระขนาดใหญ่ประทับนั่ง หน้าตัก 14 เมตร ด้านในเป็นเนื้อทองแดง องค์พระมีเนื้อออกสีเขียวฟ้า มีบันไดและราวบันไดสีแดงโดดเด่นทอดยาวไปถึงองค์พระ เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คล่าสุดของดอยพระฌาน ที่ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่น วัดพระธาตุดอยพระฌานตั้งอยู่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาอันเงียบสงบที่เรียกว่าดอยพระฌาน สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์และทัศนียภาพที่สวยงามของอำเภอแม่ทะ ในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาว เวลาเช้าสามารถมองเห็นทะเลหมอกเขาแสงสวย องค์พระธาตุเป็นสีขาว ตรงบนยอดฉัตรเป็นสีทอง ถัดไปคือตัววัดก่อสร้างด้วยศิลปะแบบล้านนา ร่วมสมัยที่งดงามและอ่อนช้อย บริเวณตัวอุโบสถ โดดเด่นด้วยบันไดนาค รอบบริเวณวัดเปิดโล่ง มีจุดชมวิวทิวทัศน์ ตัวอำเภอแม่ทะและอำเภอใกล้เคียง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และงดงามบนยอดดอยสูง วัดพระธาตุดอยพระฌานเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนยอดเขาอันเงียบสงบ ภูเขาที่เรียกว่าดอยพระฌาน สามารถมองเห็นทิวทัศน์และทัศนียภาพที่สวยงามของอำเภอแม่ทะ เห็นทิวเขาต้นไม้เขียวขจี รอบทิศ ในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาว ในช่วงเวลาเช้า สามารถชมทะเลหมอกอันงดงามได้อีกด้วย